ตอบคำยอสวยไหมคะ
สวย
สวย โอ้ย
ก็ยังว่าสวย
โอ้ ยโอ้ยเดี๋ยววันนี้นะคะไปเป็นลูกพี่เมย์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับโมเมเล่าเรื่องนะคะ กับเด็กๆนะคะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็อยู่กับพี่
ฮารุ
ฮารุนะคะ แล้วน้องชื่ออะไรคะ ชื่อหนอนะคะ
ชื่อว่าเอสเธอร์
น้องชื่อว่าเอเธอร์นะคะ วันนี้นะคะเรามีภารกิจพิเศษมาให้น้องๆทำนะคะ ก็คือขนมนะคะ ชื่อว่าโคอาล่ามาร์กนะคะโคอาล่ามาร์กนะคะ
Okay.
ถ้าโฆษณาเข้านะคะโคอาล่ามาร์กนะคะ นี่นะคะ เด็กๆชอบกินมากนะคะ เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ ว่าเราจะทำยังไงให้ไอตัวเล็กๆแค่นี้เป็นวงกลมเป็นลูกบอลนะคะ เดี๋ยวจะให้เอเธอร์กับฮารุเขย่านะคะ ว่ามันจะเป็นวงกลมหรือเปล่าโอเคไหมคะ โอเคนะคะ อ่ะเริ่มได้ค่ะเขย่าเร็วเขย่าเร็วเขย่าเร็วเร็วเร็ว
Run.
เอาเขย่า เอาเหรอโอ้โห เรื่องเหมือนแม่เลย
เนี่ย
เขย่าเร็ว เขย่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยดิ เดี๋ยวโฆษณาจะเข้าของนางรู้เปล่า ต้องกินหน่อยให้หมดไปก่อนนะคะทุกคนเขาจะฟินมาก ก็เอเธอร์ยอมให้พี่ฮารุ เขย่าก่อนใช่ไหม อันนี้แม่นะ <laughs> ใช่แม่ไหม ใช่แม่หนูไหมคะ ฮะใช่แม่หนูไหมคะ ตอบคำยอสวยไหมคะ สวย โอ้ย
ก็ยังว่าสวย
โอ้ ยโอ้ยเดี๋ยววันนี้นะคะไปเป็นลูกพี่เมย์เลยค่ะ กับลำพูนกับพี่เมย์ค่ะพี่เมย์ให้ของรางวัลเป็นพิเศษเลยนะคะ โอ้ยขอบคุณมากฮารุพี่ว่ามันน่าจะได้แหละ เรามาช่วยกันเปิดดีกว่าป่ะ แกะเลยว่ามันจะเป็น ลูกบอลวงกลมไหมนะคะ ฮารุแกะได้ยังฮารุแกะได้ยัง เดี๋ยวมาแกะพร้อมกัน แกะเลยดึงออกเลยลูกได้ไหมโอ้ เอาแล้วนะคะทำทาราแรมแถมแถมฉีกพร้อมกันไม่จะบีบนะ โอเคเอานะหนึ่งสอง เฮ้ยมันเป็นลูกบอลนะคะกลมกลมกลม เดี๋ยวดูของเมย์ก่อน นี่โอ้ เอาปากเรียบร้อย
ไอ้แค่บอกว่าอยากกินหนมอะค่ะ
ภารกิจสำเร็จนะคะโอเค
กินนะ
โอเค อร่อยไหมครับอร่อยไหมอร่อย น่ารักมากเลยค่ะ วันนี้นะคะพี่เมย์ก็มีของมาให้ฮารุกับเอเธอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอของมาเลยค่ะทีมงาน วันนี้นะคะพี่เมย์มีของให้ด้วย อยากได้ไหม อยากได้ไหม อยากได้ไหมเอาไหมเอาไหมคะเอา นี่ค่ะ เอาไหม เอาไหมคะ เอาไหมคะ แล้วก็จะทิ้งขนมนะคะ
เธอมีตุ๊กตาใหญ่มาก
โอ้ เอาไหมคะ เอาไหมคะโอเค อันนี้หนูเอากลับบ้านนะคะ เอาไว้ไหมนะเอาวางนี่นะคะ หนูกินขนมก่อนเดี๋ยวเปื้อน เอามือกิน เอาวางไว้ที่นี่นะ เดี๋ยวหนูเอากลับบ้านนะคะเอากินขนมก่อน กินขนมก่อนเอาวางไว้นี่ เอาวางไว้หลังหนูนี่อ่ะ
จะกินหนมไม่หมด
อันนี้นะคะ มีคนบอกว่าฮารุชอบสีชมพูนะคะนี่ของน้องฮารุค่ะ เอา ค่ะ ชอบไหมไหนดูอ่ะ ภารกิจวันนี้นะคะ ถือว่าภารกิจสำเร็จอ่ะเยี่ยม เยี่ยมก่อนน้องหนึ่งสองสามเยี่ยม เธอหนึ่งสองสามเยี่ยม <laughs> โอเคนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะปิดคลิปนะคะ ด้วยน้องเอเธอร์นะคะ น้องเอเธอร์ พี่เมย์สวยไหมสวยไหมคะ พี่เมย์สวยไหม เอา
ด้วย
สวยโอเคค่ะ เราปิดคลิปวันนี้ค่ะโมเมเล่าเรื่องแล้วก็พบกัน EP หน้าค่ะ